สวัสดีค่ะ เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถยี่ห้อคูโบต้านะคะ ที เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ค่ะ เจ็ดแรงนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ โช้คนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ ใบพรวนนี่เราทำให้ใหม่นะคะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ใบพรวนมันสามมันจะสามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ ก็คือว่าจะชุดละ สามพันห้าร้อย ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถ ทักมาสอบถามได้ค่ะ หรือว่า โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ เก้าหกสี่ ค่ะ เก้าสองเก้าหนึ่ง หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ นี่ก็จะถอดได้แบบนี้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ ต้องการแบบร่องกว้างร่องแคบนะคะ ก็ถอดตรงนี้ออกได้เลยค่ะ คันนี้พรวนดินแล้วก็สาดดินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะคะ ติดปกติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการพรวนดินกันเลยค่ะ คันนี้ติดจองแล้วนะคะ โรตารี่มีโลไฮนะคะ โรตารี่คันนี้ก็กว้างอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม เซนติเมตรนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เป็นรถพรวนดินแล้วก็สาดดินที่เป็นคันเล็กกว่านี้ หรือว่ารถล้อเดียวนะคะ หรือว่าเป็นรถตัดหญ้าดีเซลก็สามารถลองสอบถามมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่บอกเลยค่ะ หรือว่าพิมพ์ไปใน Facebook ว่าเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ ก่อนที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ เราได้ทำการถ่ายของเหลวแล้วก็เช็คระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าของที่เราขายคือของเก่าญี่ปุ่นค่ะ เป็นของมือสองนะคะ ดังนั้นทางร้านไม่ได้มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือว่าถ้ารถ มีปัญหาใช้ไปแล้วรถมีปัญหา ลูกค้าไม่สามารถหาอะไหล่ได้นะคะ ก็ลองทักทางเรามาได้ค่ะ ก็แต่ว่าขอให้ลูกค้าไปลองหาเองก่อนนะคะ ถ้าหาไม่ได้จริงๆทางเราก็จะจัดหาให้แล้วก็ส่งไปให้ค่ะ คันนี้นะคะก็ระบบก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้านะคะแล้วก็สองเกียร์ถอยหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบสาดดินกันบ้างนะคะ ก็หมุนแฮนด์ก่อนสาดนะคะ แล้วก็จะยกกระบังขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อดีของคันนี้นะคะก็คือว่าโรตารี่จะสามารถถอดได้นะคะสามารถถอดเอาไปลากสาลี่หรือว่าใส่ผานหัวหมูนะคะพ่วงอุปกรณ์การเกษตรอื่นๆได้หมดค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะ นำไปใช้ยังไงค่ะ ก็ถ้ายังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็ยก ขึ้นมาเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พอสาดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ